ถ้าพูดถึงเรื่องความในใจ ที่เราต้องหาเงินเยอะๆนะฮะบอกเลยว่าอุ๊ยหน้าดำเกินไปไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหา ไม่มีตังค์ ชีก็ไม่มีตังค์ฉันก็ไม่มี
ฉันก็ไม่มีจัง ฉันก็ไม่มี
ฉันจะอยู่ยังไง
ทุกคนช่วยเราหน่อยนะฝากกด subscribe ให้เราด้วย
ใช่ ปี 4มันลำบากมากนะเธอ ไหนจะงานที่ต้องรับผิดชอบ แล้วกูไม่ได้เป็นคนอยู่แถวนี้
ใช่ ช่วยเราหน่อยนะทุกคนนะ
ฉันไม่มีตังค์
subscribe เราเถอะนะ
แม่ฉันก็ไม่มีแม่มันก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ฉันเครียดมาก นี่อาจจะเป็นสปอตสั้นๆสำหรับการลงขอความเห็นใจด้วย นะคะช่วยกันติดตาม
นะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะกด
ถึงพันแล้วดิฉันจะไม่ขออะไรเลย นอกจากคำว่าให้คุณมีความสนุกกับคลิปในช่องของเรานะคะ
เออ
ขอวอน ท่านทั้งหลายที่มีจิตอาสาและเมตตา ช่วยกันกด Subscribe
จิตอาสาจิตกุศล
ให้ถึงมือ จิตกุศล ฉันว่าเราจะ
ฉันว่าละจ้ะ
แสงแสบตาจังเลย แสงมันเข้ามาเป็น ก็นั่นแหละ เราอาจจะดูเหมือนไม่เครียดแต่จริงๆแล้วเราเครียดมากเลยนะทุกคน
เธอดูจากตาเราสิแล้วเธอหมดอุ้ยเปื่อนแล้ว
แล้วเธอดูเหนียงเราสิเรากินเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าเราเครียด
เราเครียดก็เลยกินกินแล้วก็เงินหมดใจก็เครียดต่อ
ใช่
เลอะไปหมดเลย
หวังว่า2นาที กับอีก30กว่าวิ จะทำให้ทุกคน เข้าใจปัญหาชีวิตของเราตอนนี้ ฉันว่าเราจะ
จบยัง
อย่างเมื่อกี้กูบอกว่า2 ที30วิ
อ๋อ อ๋อ2 นาที 30 วิที่เหลืออีก30มันคุยไหน
ยังไม่รู้
ก็
ก็
จะฟิว
เราไม่ได้เป็นฝาแฝดกันนะครับเราไม่ได้มีอะไรลิงก์กัน
เราเป็นลูกคนละแม่คนละพ่อนะคะ
ใช่เพียงแต่ว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน และก็สถานะการเงินที่เหมือนกัน อีก50วิเราจะไปแล้ว วอนด้วยทุกคนบ๊ายบาย
แล้วก็ลงเงี้ยไม่ต้องตัด
ไปจริงๆแล้ว
เออ
1 2 3